พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่เก่าที่เดิมที่ร้านพ่อบุตร วันนี้ได้เจ้า Isuzu D-Max เอส แอล เอ็กซ์ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นเครื่อง คอมมอนเรล มานำเสนอให้กับผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับผม คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ จดทะเบียนปี สองห้าสี่แปด นะครับผม ปีสากลก็ปี ศูนย์ห้า นะครับผม รถคันนี้ได้หน้าตาเดิมนะครับ หน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีพลิก ไม่มีคว่ำ ไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับผม รถได้เดิมบางนะครับ คันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ แถมโอนให้ฟรีนะครับผม โอนเปลี่ยนชื่อให้ด้วยนะครับผม อยู่ไม่ไกลเราส่งให้ฟรีได้นะครับ ถ้าอยู่ไกลเราขอค่าจัดส่งเพิ่มเติมนะครับผม ขายราคานี้เลยนะครับ อลองชมไปด้วยกันนะครับ ราคานี้คุ้มไม่คุ้ม หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท Isuzu D-Max เครื่อง คอมมอนเรล สองพันห้าร้อย มือเดียวป้ายแดง นี่ครับผม รถสีสวยๆนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าสวยๆนะครับ ไฟนงไฟหน้าสวยนะ ไฟหน้าเดิมโรงงานนะครับผม ใส่คิ้วสแตนเลสมา อ่า ดูเท่ไปอีกอย่างครับ ดูเท่ไปอีกแบบนะ ยางก็พอได้นะครับ ยาง อ่า ยางยังใช้งานได้นะ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวออกหูแล้วนะครับ อ่า ไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกนะครับ หลังคาแคลิบอยลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับผม คันนี้มีหลังคาแคลิบอยด้วยนะครับ รถไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ รถใช้งานในเมืองนะครับ คันนี้ กันชนยังเป็นของเดิมโรงงานอยู่นะครับ ส่วนมากไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับ สีสวยนะครับ สีสวยบางนะ สีสวยบางนะ รถได้เดิมได้บางนะครับเนี่ย นี่ ครับ เคาะให้ดู อ่า เดิมๆบางๆใสๆ ตำหนิตรงนี้มีนิดหน่อยนะครับผม นะ เอ่อ มี ซีดนิดนึงนะครับผม แต่รถได้บางนะเนี่ย อ่า <coughs> ดูภายใน โอ้โห เป็นไงครับ ภายในถือว่าสวยนะครับ แผงประตูสวยนะ แผงประตูสวยๆเลยนะครับ ท่านผู้ชม กระจกไฟฟ้านะครับผม คันนี้กระจกไฟฟ้านะ เป็นตัว เอส แอล เอ็กซ์ นะครับผม พวงมาลัยเดิมๆนะครับผม เรือนไม้แผงหน้าปัดต่างๆอยู่ครบนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ ที่ครอบพวงมาลัยก็ไม่มีแตกร้าวนะครับผม คอนโซลสวยนะ คอนโซลสวยนะ ช่องแอร์ไม่มีเสียไม่มีแตกนะจ๊ะ สมบูรณ์ครบเลยนะ นี่ช่องแอร์สวยนะ อ่า เบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับ หัวเกียร์เดิมๆ อยู่ครบนะครับ ที่เก็บของตรงกลางเปิด ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ ไม่หักนะ เครื่องเล่นก็ใช้งานได้นะครับ คันนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำนะ นี่ ดูเบาะนะ เบาะเดิมๆนะครับผม เบาะเดิมโรงงานเลย ไม่มีขาดนะครับ เบาะไม่มีขาดเลย เบาะไม่มีขาดนะ เดี๋ยวดูข้างหลังนะ เบาะแคป นี่เบาะแคป แม่ สีสันใช้ได้จริงๆ นะ สวยนะครับ ไม่มีขาดนะ นี่ ไม่มีขาดนะครับผม รถได้เดิมนะครับ รถได้เดิม ตะเข็บเดิมโรงงานสวยนะครับ นี่ สวยงามเลย ถือว่าสวยนะครับ ตะเข็บเดิมนะ ให้ดู โอเค เดี๋ยวไล่ดูไปข้างหลังนะครับผม เปิดฝากระโปรงให้ด้วย อ่า ไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม ท่านผู้ชม นี่ยางหลังนะครับผม ยางหลังพอได้นะ ยางก็พอได้นะ คัดซีสวยกิฟเลย คัดซี นี่ คัดซีสวยนะ รถคันนี้เพิ่งได้มานะครับ อ่า ซื้อมาจาก กรุงเทพนะครับผม ขับมาขอนแก่นนะครับ ปลายท่อ นี่ ปลายท่อสวยๆ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ไอไม่มี ขับดีดี isuzu d-max คอมมันเร็ว ไฟท้ายสวยนะ ไฟท้ายสวยนะครับผมไม่มีแตกนะครับผม แม็กไลเนอร์นะครับผม ฝาท้ายสวยนะครับภายในสวยนะครับผมนี่ รถเพิ่งมานะครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะครับไม่มีแอร์หลังนะครับไม่มีแอร์หลังนะ เออไม่มีแอร์หลังนะครับ เหมือนแกใช้งานขนของเล็กๆน้อยๆนะครับ ใช้งานขนของเล็กๆน้อยๆก็เลยใส่หลังคาแคลิบอยนะครับผม คันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับภาษีไม่ขาดนะ ท้ายเดิมนะครับหมุดเดิมยังอยู่นะครับหมุดเดิมโรงงานยังอยู่นะ ทั้งสองฝั่งนะครับสวยงามนะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนี้กันต่อ นี่หลังคาแคลิบอยก็เปิดปิด อ่ะปิดโชว์หน่อย อ่า โอเคสวยงามนะครับปิดปิดเปิดได้ปกตินะครับผม ใครไม่ชอบก็ถอดออกได้นะ ไฟท้ายสวยนะจ๊ะ อ่า เนี่ยครับเดิมๆสติกเกอร์เดิมๆ แต่ฝั่งนั้นน่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับสติกเกอร์ นะครับ เดิมๆนะครับบางๆอ่า อ่ะฝั่งนี้กัน เบาะฝั่งนี้เป็นไงสวยนะครับผม สวยนะ นี่ไม่มีขาดเลย ฝั่งนี้ ช่องแอร์สวยงามนะครับผม นี่ฝั่งนี้ เก๊เก็บของก็ยัง ล็อกปิดเปิดได้ปกตินะครับนี่ นะอืม แผงประตูสวยนะครับเนี่ย นี่ปิดเปิดปกตินะครับไม่มีหักนะ สวยนะครับอ่า นี่ประตูปิดนิ่มนะครับ นี่ มือเปิดไม่หักนะครับ อ่า ชายบันไดไม่มีแตกนะครับสวยนะ เม็ดอาร์คฝั่งนี้สวยนะครับ นี่ รถได้เดิมทั้งคันนะครับคันนี้บอกเลย เดิมทั้งลำเดิมทั้งลำนะครับผมสวย อ่าประตูปิดนิ่มนะครับผมกระจกไม่มีแตกร้าวนะจ๊ะกระจก นี่กระจกเดิมๆสองชั้นนะครับโลโก้ Isuzu ยังอยู่เลยนี่ กระจกเดิมโรงงานนะครับโลโก้ Isuzu ยังอยู่นะครับผม ภาษีหกแปดนะจ๊ะอ่า หลังคาก็สวยนะ เนี่ยหลังคาก็บางๆนะเนี่ย หลังคาบางๆนะครับผม ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เลยนะครับผมขออนุญาตขายราคานี้เลย นี่ครับบางๆนะ นะ ยางหน้านะครับยางหน้าก็ยังใช้ได้อยู่นะอืมล้อแม็กสวยนะครับ ไฟหน้าเดิมโรงงานนะครับผมนี่ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผม นี่ครับผมเพจเดิมหมดเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับผมนี่ ของเดิมโรงงานแท้ๆ <coughs> นี่ครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับเนี่ย ฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์ยังอยู่นะครับผม อืม คานหน้าสวยนะครับเดิมๆเลย ห้องเครื่องสวยนะครับเนี่ย เครื่องคอมมันเร็วนะครับผมประหยัดน้ำมันนะครับพวงมาลัย power นะครับผมคันนี้ อ่า สตาร์ท ให้ฟังหน่อยเครื่องยนต์ นี่ครับไฟหน้า อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับผม นี่ เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับผม เสียงเครื่องนิ่มๆเพราะๆนะครับ ระบบน้ำวนดีนะครับ น้ำนิ่งๆนะครับ ความร้อนปกตินะครับผม ขับมาจากกรุงเทพนะครับสี่ร้อยกว่าโลปัญหาไม่มีอะไรนะครับขับมายาวๆเลย น้ำไม่ดันแน่นอนนะครับผมรับประกัน เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับคันนี้แอร์เย็นฉ่ำเลย ตรงนี้ไม่มีไอด้วยนะ ไม่มีไอเลยนะครับท่านผู้ชม ปกติ ดีแม็ก ตัวนี้เครื่องคอมจะมีไอขึ้นมาบ้างนะครับ แต่คันนี้ไม่มีนะ คันนี้นิ่งๆนะครับไม่มีไอขึ้นมาเลยนะครับผมถือว่าสมบูรณ์มากคันนี้อ่า ปึ๊บ ปิดเลย นี่นะครับผมเสียงเครื่องเพราะๆเปิดแอร์ยัง อ่าอันนี้เปิดแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมระบบไดชาร์จ ระบบไดชาร์จไดสตาร์ทสมบูรณ์แบบนะครับ อ่าใช้งานได้เลย เอาไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมคันนี้ นี่ครับผมไฟหน้าไฟเลี้ยวติดครบหมดนะครับ นี่ สปอตไลท์ติดนะครับผมนี่ นี่ครับผมติดครบหมดนะ ไฟเลี้ยวไฟหน้าสปอตไลท์นะครับติดครบหมดนะ อ่า นี่ไฟเลี้ยวตรงปลายกระจกนะครับผมไฟเลี้ยวมุมติดครบหมดนะครับผม อ่า แล้วก็ ไฟท้าย นี่ไฟหรี่ไฟเลี้ยวติดครบหมดนะครับผมนี่ ติดครบหมดนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำนะครับแอร์เย็นนะ นี่แอร์เย็นเจี๊ยบเลยคันนี้ ถือว่าสมบูรณ์แบบเลยนะครับผมคันนี้ ซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผม นี่ ปิดประตูนิ่มๆนะครับกระบงกระบะลอนสวยนะครับ อ่าลอนกระบงกระบะสวยหมดเลยอ่ะปิดเลย ปิดเลยปิดเลยไม่เป็นไร นี่ไฟเลี้ยวข้างนี้ก็ติดนะ ฝั่งนี้ก็ติดครบหมดนะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวมีตำหนิตรงโน้นอีกอันนึงลืมบอกท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู ตรงมุมนะครับนิดเดียวเอง อ่าตรงนี้นะครับมันจะมี เหมือนไปเบียดอะไรมานิดนึงนะครับนี่ ให้ดูนะครับนี่ แต่ไม่น่าเกลียดนะครับผม ไม่น่าเกลียดนะ เนี่ยครับ อ่า คัดซีสวยนะครับเดี๋ยวให้ดูคัดซี นี่คัดซีสวยนะ แห้งๆนะครับคัดซีสวยๆเดิมๆแห้งๆนะครับ ไม่มีผุไม่มีดามแน่นอนครับผม รับประกันไม่มีน้ำท่วมแน่นอนครับ รายละเอียดรถของเจ้า ดีแม็ก ปี ศูนย์ห้า ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าคันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับผมคันนี้ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้พร้อมโอนให้ด้วยนะครับผมขออนุญาตขายราคานี้เลยนะครับผม ท่านใดรับได้คิดว่าคุ้มค่า กับราคานี้ก็จัดไปนะครับผมราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ได้ ดีแม็ก สวยๆ บางๆไปใช้งานนะครับผม เรามีบริการส่งให้ทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับผม อ่า หรือใครจะ มีรถมาแลกมาเปลี่ยนมาเทิร์นก็ เรารับนะครับผม สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ ที่หน้าจอนะครับผม อ่าอยากแลกอยากเปลี่ยนอยากเทิร์นอ่าสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ร้านเราตั้งอยู่ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ พิมพ์ใน Google นะครับ พ่อบุตรรถบ้าน เจอแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอยากจะมาดูตัวจริงก็ นัดเข้ามาเจอได้นะครับ เข้ามาดูรถคันนี้นะครับผม ถ้าจะให้ไปส่งนะครับ ลูกค้าต้องมัดจำเท่านั้นนะครับผม ต้องมัดจำเท่านั้นนะครับ เราถึงจะไปส่งให้นะครับผม ไม่มีระบบใจแลกใจนะครับ อ่าขออนุญาตแจ้งตรงนี้ก่อนนะครับผมจะได้เข้าใจตรงกันเนาะ อ่าลูกค้าเจ้าต้องมัดจำเท่านั้นนะครับผม อ่า นี่ครับ พอดีวันนี้ฝนมันตกนะครับ มันก็จะมืดๆนิดนึงนะ ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นนะครับผม แต่ตัวจริงสวยนะครับ คันนี้ตัวจริงสวยเลย เดี๋ยวไฟนงไฟหน้าขัดให้ใหม่รับรอง สวยแน่นอนห้องเครื่องล้างชงให้ใหม่ สวยแน่นอนครับผมคันนี้บอกเลยทีเด็ดแน่นอน ใครที่หารถราคาแสนต้นๆนะครับ ชมคลิปแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับผม อ่า ขอบคุณทุกๆการรับชมคลิปของพ่อบุตรรถบ้านด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆการกดติดตาม เพจของพ่อบุตรรถบ้านด้วยนะครับผมชอบแล้วทักรักแล้วโทรมาเลยนะครับ พ่อบุตรรถบ้าน สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ